รู้จักไหม เออเอาของ ของ บุญกับสนุกเลยไปใช่ไหม
โอ้สด
อยู่ตรงบันไดไง
จ้าจ้าจ้าแป๊บนึงค่ะ อ่าเดี๋ยวไปกินโต๊ะจีนก่อนลูก
สองอันเลย
โอ้คุณยายหา
แบงค์ยี่สิบมาแจกเลย
ไหนละถุงทองโอ้โน <laughs> กว่าจะเดินหาได้นะคะ <laughs> อ่าไปกินโต๊ะจีนแล้วค่ะ อ่า
เขาเยอะกว่า
อ่ะ ไม่จะถ่ายคออ่ะ มาทีละคู่ จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ อ่าตอนนี้พาน้องถุงทอง ถุงทองเข้าไปกินโต๊ะจีนแล้วค่ะแม่ อ่า ไปกินโต๊ะจีนแล้วค่ะ
Uh, it's such an honor for so many people to receive uh, him
ค่ะฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ
uh, to be as the chairman for this ceremony.
เข้าเลยครับผม
โต๊ะจีนเขามีแต่อยู่นี่บ่ จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ อาหารมันมีแต่อยู่หันตัวนะอาหารมันมีแต่อยู่หัน เออ
นี้นะคะช้างก็ทยอยเข้าสู่ บริเวณลานอนุสาวรีย์เรียบร้อยนะคะ ซึ่งในตรงนี้ ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่าท่านจะต้อง
อ๋อเป็นไรกลัว
ดูแลความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะคะเพราะว่าการเข้า
กลัววะลูก
ช้างที่มาเข้าทำกับในหลายๆสิ่งที่ทำให้
อ่าช้างเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่คุ้นชินกับฝูงสัตว์
มันมีขีดเขียนบ่ได้เลย
อาจจะ มีสภาพที่พร้อมถึงความรู้ อย่าง นะคะ ของตัวท่านเอง
บายบายได้ค่ะ
ค่ะ
Please take the occupation seriously. Uh, uh, to the elephant, but we have to be very careful as well. Uh, try to avoid uh, approach the children without permission and uh, elephant and also most importantly, uh, children. Keep the children away from uh, the elephant.
ขณะนี้นะคะพิธีเส้นสังกรรมก็เริ่มต้นขึ้นนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเส้นสังกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ
ไม่กิน อ่ะ น้ำค้างจะกินพริกเขียว น้ำค้างจะกินพริกเขียว
เอ่อ
จ้าสวัสดีค่ะหมานหมานนะถุงทอง <laughs> จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่เจนค่ะ <laughs> ยังหาถุงทองยังไม่เจออีกเลยค่ะแม่ช้างเยอะมากเลย ไหนล่ะ เออ อ๋อเขาไม่มีเขาไม่มีผลไม้อยู่ข้างๆถนนเหมือนทุกปีนะคะแม่ อ๋อหรือมี อ่าแต่ยังหาถุงทองไม่เจอเลยค่ะอ๋อนั่นไงค่ะ อ่าหาเจอแล้วค่ะแม่เจนค่ะ <laughs> พอดีคนเยอะนะคะคุณยายก็เลย <laughs> ต้องเดินข้างในนะคะแม่ อ่าเดินข้างนอกไม่ไหวค่ะ หายอีกแล้ว <laughs> ใช่ค่ะแม่เจน <laughs> ช้างเยอะเด็กก็เยอะด้วยค่ะวันนี้ อืม <laughs> ทุกปีไม่มีเด็กนะคะแม่ อ่าปีนี้เด็กก็เยอะค่ะ อ่า โอ้นี่ค่ะมีอยู่ค่ะแม่โต๊ะจีนค่ะ อืม แต่เราไม่ไปกินที่มันแน่นๆนะคะแม่ นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ทั้งสามท่านค่ะ <laughs> หาเจอแล้วค่ะ อ่าดูถุงทอง ห่อกลับบ้านด้วยค่ะแม่แต่ซาเล้งหา ยายยังหาซาเล้งไม่เจออีกอยู่ <laughs> อ่า แต่คนห่อเขาก็ห่อตั้งแต่ช้างกินนะคะแม่ <laughs> อ่า อ่า
เมื่อกี้อยู่ไหนพวกผู้การอ้อมไปไหนล่ะ โอ้นั่นไง โอ้ย
กสิกรไทย
โอ้ย มาตรง ไม่ช้างมันเยอะ มันจะโดน
เออมันกินแต่หญ้านะไม่ค่อยกิน
ไม่ไม่ถ่ายตรงนี้ก่อนก็ได้ เออเห็นช้างนี่ เอออ่ะถ่ายก่อนมาพัฒนาถ่ายหน่อย
ก่อนมา โอ้ยมีเสา มามามา มันไปอย่าอย่าอย่ายกนะเดี๋ยวมันไม่เห็นช้าง
จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ทั้งสามท่านนะคะ โอธนาคารกรุงไทยค่ะ อ่ามาถ่ายรูป
ยื่นให้เขาเลย
โดยโดยเฉพาะเงิน
โดยเฉพาะเงินเขารับเลย
<laughs>
เขาจะทิ้ง
ใบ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 สีม่วงใบสีแดงรับดีค่ะแม่ <laughs> อ่า
ไปทางนู้น
หนึ่งถึงห้าตัว หนึ่งตัวคือหนึ่ง
เอาเข้าไป
<laughs> อยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ อยู่ข้างอยู่ข้างนอกมันอันตราย <laughs> อ่า จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ แม่แม่ค่ะ บรรยากาศ อ่า ถุงทองก็อยู่กับ แม่มะนาวนะคะ แม่ค่ะ อยู่กับแม่มะนาวส่วนคุณยายสมนึกหายแล้วค่ะ แม่แม่จากกรุงไทยนะคะ มาถ่ายรูปด้วย โอ้ชุดนี้สวยมากเลยค่ะแม่ โอ้แกะสลักสวยมากเลยเนี่ย ห่อผลไม้ขึ้นแยงไว้ค่ะ ให้ ให้ควรป๊อกห่ออยู่ค่ะแม่ ให้ควรป๊อกห่ออยู่ค่ะ อ่า
เป็นนางใหญ่ดังกล่าวด้วยนะคะ
หาอย่าง
เอายังไงเอา
อ่ะนี่นี่นี่เอาไปให้มันสุก
เอ๊ะเอามาใส่กล้วยมามามา
เอาขึ้นแยงเลยเอาขึ้นแยงแม่เจนว่าให้เอาขึ้นแยงเลย มันบ่สุก
กล้วยงามด้วยเอานี่งามน้องป๊อป
มันบ่มีอันสุกเนาะมือปีนี้ มีแต่อันดิบ เอาถุงมาเมื่อสิเก็บบักแตงไว้ไปตำเนี่ย ถุงยางมา เก็บเอาบักแตงไว้ไปตำ
เอ้ยอย่าไปกันบอกบอกเอากล้วยขึ้นมาป๊อปเอากล้วยขึ้นมา
อ่าหมานหมานค่ะ <laughs> นี่กล้วยเนี่ยเอางามๆเนี่ย เอาบักแตงไว้ไปตำ <laughs>
พี่ขออีกอัน
จ้า พอดีน้องถุงทองไม่กินนะคะแม่สับปะรด สับปะรดน้องถุงทองไม่ชอบ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ ท่านผู้บัญชาการทหาร
ไม่มีแอปเปิลเนาะ
ที่
ไม่มีแครอทปีนี้
ที่ค่ะได้โปรดกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและเชิญ
อ่ะเอาขึ้นแย่งไว้
เดี๋ยว
อ่า ฮะ บ่บ่เป็นของเฮา บ่ฮู้แล้ว มีแต่กล้วย ดิบบ่มีกล้วยสุก
ช้างปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วเลย
แม่น อันนี้มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้า
กินทุกวันเขาก็เซ็งแล้วจ้ะ
แต่มีพวกผลไม้มันกินไหม
ทุกปีผลไม้เยอะ
ว่าให้ย่า มันจะโยนมามีแต่คนเอาไปไง
มันกินเหลือเขาถึงห่อไม่ใช่ว่าเขาจะห่อไปเลย
เนี่ยมันปุ้ยเอาไม่เห็น
บ่เห็นแล้วบ่เห็นหลุด ห้าช่อนนะ ขับรถกลับสุรินทร์ก่อนนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะแม่เจนค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ อ่าจะมาถึงสุรินทร์กี่โมงคะแม่เจนค่ะ
ดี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 
<laughs> ชุดน้ำเพชรนกแก้วสวยมากเลย
มันอยากกินแต่แตงโมดูสิมันหาแต่แตงโมหาแต่อะไรมันไม่มีมันกินเลย
ถุงทองไม่ชอบ ไม่ชอบสับปะรด <laughs> เขาไม่ชอบ
ฝั่งนู้นน่ะแตงโมเหลือเยอะ
เหรอ ตัวอื่นกินอยู่ค่ะ อ่า จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ทั้งสามท่านนะคะ อ่าขอให้คุณแม่เจนเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ ขับรถดีๆนะคะ ค่ะ อ้อยอยู่ที่เต็นท์เยอะเลยค่ะแม่เจนค่ะ อ้อยอยู่ที่เต็นท์เยอะเลยค่ะ อ่าเขาแจกอ้อยนะคะแม่แจกอ้อยแจกหญ้าอยู่ที่เต็นท์ อ่า <laughs>
ทำหน้าดูถึงจะถ่ายรูป
ถุงทอง แป้งลอย <laughs>
ชัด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 
จะไปไหนอีกเนาะถุงทองเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมนี่ช้างไทยเนี่ย สุรินทร์ช้างไทยเนี่ย
<laughs>
เพื่อนอยู่ภาคใต้
อ๋อ
เยอะมากสองร้อยเชือกแน่
เหมือนกันถุงทองไปแล
เนี่ยเขากินเขากิน้อาหาร
ว
ปีหน้ามาเที่ยวนะ ปีหน้ามาเที่ยวนะ โอเคโอเค จ้าขายไก่ไปขายไข่ไปก่อนเถอะขายไข่ก่อน
อยู่ด้านในใช่ป่ะอยู่ด้านในใช่ป่ะ
เดี๋ยว
No, no, no.
Yes, I not give that, I give myself.
<laughs>
Come on.
จองโอ้ยจะในสิ
แล้วแม่ต้องไปอันนั้นให้ให้ให้พี่มุกด้วยไปเอาอันนั้นให้พี่มุกด้วย
อ่า ขอทางหน่อยจ้า
ดูเลยนะคะ ว่าน้องนกแก้วนี่คือได้ไหมคะ อันนี้นะคะเวลาเดิน
ให้ถุงทองด้วยนะยายถุงทองอยู่ข้างหลัง
ใส่ชุดของคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้ค่ะ
อ่า
โอ้ถอยออกมาถอยออกมาค่ะถอยออกมา พี่ๆคะหนูขอรบกวนคือไม่ต้องเข้าไปได้ไหมคะ แบบคือพี่ๆไม่ต้องเข้าไปได้ไหมคะ ตอนนี้น้องช้างเขากำลังกินคือเวลาเขากินอยู่บางทีก็อาจจะหงุดหงิดนะพูดถึงเพราะว่าโอ้มีคนมาแย่งมาอะไรเขาหรือเปล่าเนาะนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ คุณพี่ คือเขากำลังกินอยู่นะคะ คุณพี่คะให้เขากินเสร็จก่อน เดี๋ยวเขาคิดว่ามีมีคนมาแย่งเขานะ แล้วก็ก็สะบัดนะนะ
อ่ะอ่ะยืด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  อันยืดยืดให้น้อง
มัน เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ไม่ว่าเป็นของเรา
เดี๋ยวเขาจะกินเองค่ะแม่ไม่ต้องยื่นไม่ต้องอะไรค่ะ เดี๋ยวเขาจะกินหาเอง เดี๋ยวเขานึกว่าแย่งของเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวมันจะลำบากนะคะ คือน้องเขาจะกินเองนะเงี้ยค่ะ
ตักหาเองได้ไหม โอ้พอ
เองได้ไหม
พอได้สีเขียวนี่แบบ ถ้าเป็นกระดาษเขาชอบกระดาษ เขาชอบแอปกระดาษหรือเปล่า
อ๋อนกแก้วดวงดาวต้องแป๊บเดี๋ยวฉันให้พิเศษต่างหากนกแก้วก็ให้เลยหนึ่งใบเทาโอเคค่ะแม่
นี่มีสีเทา
นะคะเดี๋ยวหากระดาษก่อน นี่หนูรอมังนะแล้วนะคะ เตรียมกระดาษไว้แล้วนะคะ เออยายนางก็เข้าใจยากเนาะไม่ใช่หนูว่า เรื่องของเรื่องน่ะ มันเดินมันมันหานี่ใช่ไหมเวลาเราอ่านเนี่ย เราต้องอย่างยายนางนี่ต้องมาทวนนะคะ มาทวนคำคำอ่านคำพูดอย่างนี้นะ
เอาตังค์มาเอาตังค์ค่าขนม
อย่างยายนางก็ต้องทวนอ่านคำพูดคำอันนี้ไหม แล้วแล้วเราเราไม่ได้แบบว่าอยู่นิ่งๆนะเราเวลาเราอ่านนี้เราต้องเราต้องตั้งสติว่า
เขารับได้ ได้
เอออ่านอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อกี้น่ะ เราไปอยู่ในดงของช้างนะคะ เราก็
เขางอน
โอ้ยถุงทองเดินออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
ฉันจะไป
อันนี้ที่
บางทีบางทีกินยี่ห้อเดียวมันไม่ดีเพราะว่า
ดู ไม่ได้ต้องเปลี่ยน
ไม่รู้ว่าว่าสอง
เอาไหนไปทางไหนแล้วอ่ะ
ก็เดือนหนึ่งก็ลังหนึ่งก็หมด
จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ
คอยบอกนะคะ เพราะว่าทุกคนบางทีบางคนเขาก็ไม่กล้าบอก
สิบลังหกเดือนหมดไหมอ่ะ
แขก
ดูดวงเขาหน่อย ลูกฟังมาก ประมาณสาม
การจัดการจัดงานนี้ ขอ
อ่าพี่ดวงดาวค่ะแม่
จะดูแลพี่น้อง
อ่า
นักท่องเที่ยว
แต่ถุงทองหนีแล้วค่ะแม่ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
ถุงทอง
หรือพี่น้องต่างประเทศ
มองหา
มาเที่ยวสุรินทร์ให้มีความสุขความปลอดภัย
มองหาบางหน้าด้วยแล้วก็มองหา อันช้างนะคะที่
เราได้เตรียมการไว้อย่างดีที่
คือสายตาเนี่ยจะมองดูนะคะว่าช้างเชือกไหนเชือกไหนเชือกไหนอย่างนี้
จะรองรับ พี่น้อง ให้
ก็จะมองจะมองดูว่าเขาอยู่โซนไหนเขาไปทางไหนอย่างน้อยก็เห็นแล้วพันล้านเดินผ่าน
นักท่องเที่ยวทั้งหลายให้มีความสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอต้อนรับ
พันล้านเดินผ่านค่ะ ใช่นะคะเพราะว่า
ทุกท่าน สู่บรรยากาศ
กำลังเดินเข้าไป
การ งานเลี้ยง อาหารช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้กราบขอบคุณครับ
โอ้นี่ห้องน้ำ
และในวันนี้นะคะ
กำลังเห็นห้องน้ำ
ท่านประธานในพิธีได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยว
จ้าเดี๋ยวคุณยายขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
และถือว่าเป็นการเปิดงาน
แม่แม่ค่ะ
งานเลี้ยงอาหารช้างจังหวัดสุรินทร์อย่างเป็นทางการเสียงที่เสียงที่ยินในขณะนี้นะคะคือเสียงการเป่าสุริเกียวของหมอช้างถือว่าเป็นหน้าที่ที่งดงามสำหรับการเข้าสู่งานสำคัญของ
อืม โอ้ย บ่มีอันเขาได้เลย บ่มีอันเขาได้เลย เต็มแล้ววะ เต็ม รอเข้าห้อง
ไปแล้วนะคะ
น้ำมันบ่ไหล เขาได้บุก เขาบ่ได้บ่มีอันเขาได้เลย นี่มีห้องนี่ เดี๋ยวให้ยายเขาก็ลุก เขาได้บ่ยาย
ได้อยู่แต่ไม่มีน้
เออ มันน้ำบ่ไหลนี่แหละ เยี่ยวซื่อๆได้อยู่ หืม เขาบ่ได้
เข้าไม่ได้เหรอคะ
หืม น้ำบ่ไหลน้ำบ่ไหล
เข้าหมองรถดีกว่าไปเข้าหมองกลางวัด เป็นไรเขาไม่ได้
มีแต่อึ
นะคะที่สำคัญอย่างยิ่งจะได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุพลสารัมนะคะซึ่งท่านก็มีความปรารถนาที่อยากจะให้งานช้างสุรินทร์นั้นยิ่งใหญ่ในระดับโลกนะเหมือนที่ท่านได้กล่าวไว้
น้ำไม่ไหล โอ้ยว่าจะไปเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้เลยค่ะแม่
และสุรินทร์ของเรานะคะก็จะเป็นเมืองหลักอีกเมืองหนึ่งในการเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ยังได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายฝ่ายนะคะวันนี้ท่านสส หรือว่าสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะคะมาหลายท่านเลยท่านเจริญพรท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะคะสสสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ
จ้าพาไปดูนะคะบรรยากาศนะคะแม่แม่ค่ะ
ท่านสสปฏิตา ตันติรัตนานนท์นะคะสสสุรินทร์เขตแปดและสสแอมนะคะ ผู้พระเจริญธรรมนะคะของสุรินทร์เขตสามท่านเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ ช่วงนี้ท่านโสพลจารามโรมีท่านจะถ่ายรูปเป็น background เป็นอาจจะเป็นพระสุนทรี
ใช่ค่ะ
ขอต้นขาครับขอเชิญท่านส่วน ท่าน ธนาธิการแล้วก็ ตามมุมกล้องมาข้างบนนี้หนึ่งครับ
ค่ะช่างภาพสามารถที่จะถ่ายข้างบนได้นะคะ
โอเคนะฮะ
ค่ะหลายท่านเลยนะคะท่าน
อยากให้เห็นบรรยากาศด้านหลังเป็นฉากพระยาสุรินทร์
รองผู้
อืม
ภักดีศรีรงค์จางวางเราด้วยนะ
มากับไผ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะให้จัด ฉลับถ่ายนิดนึง
อาจจะให้จัดฉากนิดหนึ่งบนเวทีนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่าน จำเริญแหวนเพชรนะคะท่าน ชมัยพรแหวนเพชรค่ะยืนใกล้ๆเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ยังมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะท่านประภาสศรีจันเวียงท่าน วิรชัยประเสริฐโสนะคะท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านกิติศักดิ์ซื่อแม่กลอง
อ่าแม่แม่ครับ คุณยายขอปิดไลฟ์ก่อนนะคุณยายจะไปเดินไปเข้าห้องน้ำที่วัดนะคะแม่
การแสดงช้างนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงสำคัญเลยเราจะได้รับเกียรตินะคะจากท่านพันบุญยะตุลานนท์นะคะอธิบดีผู้พิพากษาศาล
อ่า
คดีอาญาและประพฤติ